สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่ผม T.Monster Tvคุงนะฮะ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะจน <laughs> รอน้องอัปเดตอย่างเดียวครับไม่ใช่หรอกแล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับก็เลยไม่ได้ stream เลยนะ ถ้าเกิดมีอารมณ์ด้วยนะครับแล้วก็ว่างด้วยอาจจะ stream นะแต่ช่วงนี้ไม่มีอารมณ์ครับก็เลยแบบไม่ได้ stream เลย <laughs> โอเคเราจะสุ่มหาน้องเหมือนเดิมครับสูตรของเรานั่นคือน้องครี ต้องเรียกลูกรักมาก่อน ลูกรักลูกรัก ลูกรักมากเลยตัวคนนี้เนี่ย <laughs> ตัวนี้ลูกรักมากเลยเอาน้องกรีมา เรียกน้องมาเพื่อ เรียกพี่ Furina หน่อยสิลูกนะ ช่วยพ่อเรียก <laughs> พี่ Furina หน่อยนะ โอเคเดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราขอ ให้น้องกินน้ำเหมือนเดิม น้ำแห่งความโชคดีของช่องเราอยู่ไหนวะ นี่ให้น้อง โอเคนะครับ ลูกขอพี่ Furina หน่อยนะวันนี้เนี่ย ป้าป๋าขอพี่ Furina หน่อย เดี๋ยวขอแลกกาชาก่อนไหนวะร้านโอเคร้านเพชรแลกหมดเลยแล้วกันนะครับผมปึ๊บนี่เพิ่งรีเลยวันนี้มา แลกไปหมดตอนนี้มีเท่าไหร่ละเดี๋ยวขอดูหน่อยให้น้องกินมี75โลนะครับเดี๋ยวแลกผมจะกะจะเปิดสักที2นะไม่รู้ได้ป่ะ ถ้าเกิดออกเร็วก็อาจจะไปเปิดอาวุธต่อ75ใช่ไหม เอาสัก65 65เหรอ140 65แล้วกัน65โลแล้วกันนะครับผม จัดไปก็จะได้ประมาณ140โลมาจัดไปนะฮะเดี๋ยวขอดูก่อนนะประวัตินะว่าเราเพิ่งได้4ดาว1 2 3 4เพิ่งได้นี่พี่นิวนะประมาณ19โลใช่ไหม3 3 3 5 15 3 6 3 5 3 3 3 3 5 15 3 3 4ไม่ถูกป่ะ15 16โลได้16โลนะครับผม นะก็ประมาณนั้นนะเรามาเปิดกันนะครับ ใช่ไหม16โลนะครับเกิดนับเอา10เอาเป็น10 15โลก็ได้เหมือนกัน <laughs> โอเคมาเริ่มเปิดกันเลยนะน้องครีขอหน่อยนะลูก ทองมาเลย ถ้าทองมาจะดีมาก <laughs> ไม่มานะ ถ้าเกิดได้ น้องคอเร่ก็ยังดีนะครับเพราะว่าผมยังดาวไม่เต็มได้ไหมขอน้องคอเร่หน่อย น้องคอเร่คอเร่ คอเหลือโอมาแล้วนี่โอ้โหสมพรปากแสดงว่าดวงมาแล้วดวงมาแล้วเอานะ เหมือนเดิมครับเราใส่วันนี้เราใส่ลาที่เสื้อสีของเรานะ <laughs> ต่อไป ประมาณ30แล้วนะครับทองไม่ทองนะขอน้องคอเล่หรือไม่ก็ชาลอตก็ได้นะ โอ้โหวุฒ เอ้าได้ไปโตว่าโอเคถือว่าไม่แย่นะครับได้ตัวละครติดมา 30แล้วใช่ไหม ปึ๊บอันนี้40แล้วล่ะทองเลยไหมไม่ทองนะโอ้โหลึกกว่า41ประมาณ41ใช่ไหม40 10 16 46นับไป ปึ๊บ โอ้โหอาวุธมานี่ ข้ามเลย ต่อไป50ทองหน่อยทองมาหน่อยไหมทองทองโอ้โหไม่ทอง แม่ นะแต่ถ้าเกิดดวงดีเกินก็แย่กันอ๋อได้คอเร่มา อู้ได้โอ้โหได้ชาลอตมาแล้ว นะก็ถือว่าไม่แย่นะครับได้น้องชาลอตมาด้วยนะแต่ว่าผมก็ <laughs> ไม่รู้จะได้ปั้นหรือเปล่านะครับตัวละครปั้นช่วงหลังๆผมไม่ค่อยได้ปั้นด้วย มา เท่าไหร่นะวะ60ใช่ไหม50หรือ60วะ50โล60ใช่ไหม50หรือ60นะ50โลอันนี้ได้65มาเลยไหม ไม่มา ข้าม เอาอาวุธไปเด็กนะ <laughs> โอเคมาต่อไปอันนี้ต้องมาแล้วล่ะประมาณ76โล ขอ Furina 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 เลยไหม Furina เลยไหม Furina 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 <laughs> มา เปิดเพลงโจโจ้ไม่ได้แล้วปิดติดแล้วก็สิทธิ์ <laughs> นะก็เลยเปิดไม่ได้ งั้นเอาสักนิดนึงกัน เอาลืมเปิด <laughs> เพลงอีก ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่ Furina โอ้ยตกใจ น้องคลีเรียกพี่ Furina มาหน่อย <laughs> ยังไม่มาเลย Furina Furina โอ้โหลึกลึกจัด ได้ไหมจะหลุด rate ไปนะครับ Furina โอเคหลุด rate รู้เรื่องนะฮะได้เจจีมาอันนี้การันตีแล้วล่ะนะ ปึ๊บไป ทองเลยไหมไม่ทองนะฮะ ปึ๊บเจ๊ปีโตไป20โลถ้า20โลทองนี้ดวงล้วนๆไม่มีแล้วล่ะช่วงหลังๆนี่ดวงผมเกลือมากเลย ปึ๊บโอ้โหเปยโตอีกแล้ว นะอะไรประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย20แล้วใช่ไหม30โลทองเลยไหม ไม่ทองนะครับ หมดดวงไปหมดกับพี่นิวเลย <laughs> นะ จัดไปครับจัดไปผมเปิดสุดอะทองเลยไหม ไม่ทองนะครับโอ้ได้คอเร่มาก็ยังดี โอเค เท่าไหร่แล้วไม่ได้นับเลยอะนะ50เลยไหมไม่ได้ ข้าม โอ้โห คอเร่มาโคเร่ตันแล้วคอเร่ตันแล้วแต่ <laughs> ชาลอตยังไม่ตันเลย โอ้ย ทองเลยไหมทองเลยไหมเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาก่อนเลทแน่ๆใช่ไหม นี่การันตีแล้วนะครับผม1 2เฮ้ยชาลอตมา3 4 5 6 7 8 9 10 9ครับ9โล <laughs> 9โลเลยไม่ต้องนับเนี่ยโอ้โหได้แล้วนะ Furina เราหวัง C2 นะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ <laughs> นะโอเค ปลา19โลทองไหม ไม่ทองนะครับปึ๊บเปยโตปลาจัดไป ปึ๊บอย่า20โลทองเลยไหมไม่ทอง ดวงหมดแล้วอะนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนที่ยืนดีกว่าเนาะน้องคลีปะเดี๋ยวพ่อพาไปเมืองใหญ่ดีกว่าเมืองเล็กน้องอาจจะไม่ชอบนะ พาน้องไปเดินเล่นดีกว่านะครับเมืองใหญ่ดีกว่าเมืองเล็กน้องอาจจะไม่ชอบ <laughs> น้องบอกว่าเล็กไปไม่ชอบชอบไปใหญ่โอ้โหนี่กระ อลังการงานสร้างไอ้ตรงนี้นะ ไปกลางเมืองดีไหม กลางเมืองก็ไม่ค่อยสวยเอาตรงนี้ดีกว่านะ เอาตรงนี้ดีกว่าเอาใหม่เปลี่ยนใหม่ โอเคนี่ อยู่เสาเทพน้ำด้วย พามาดู เมดูซีนด้วย มาเดี๋ยวเราไปแลกต่อนะครับผม อันนี้แลกไปหมดเลยได้ประมาณ เท่าไหร่13โล13โลอันนี้แลกอีก13โล13อันนี้ตะกี้เราสุ่มได้ไป20ใช่ไหม13ใช่ไหม57โล57 50 57อ่ะ ให้มันครบ70โลไปนะครับ มา ทองเลยไหมไม่ทอง ข้ามชาลอตโอเคถือว่าไม่แย่ มาครับ ตะกี้20นะอันนี้40 40แล้วทองเลยไหมไม่ทอง ดวงหลังก็นะแย่เหมือนกันเทพโอ้โห Furina มาหน่อยลูกมาหน่อยมาหน่อยลูกแล้วขอหน่อย มาแล้วทองทองเลยไหมไม่ทอง นะ ช่วง วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของผมก็ได้นะครับผม ไปอันนี้น่าจะทองไหมไม่ทองอีก ปึ๊บอ๋อชาลอตสวยไม่ได้แย่นะครับ อันนี้น่าจะทองแล้วใช่ไหม นะน่าจะทองแล้วละมั้งนะมั้งนะ <laughs> ทอง มาละ ขอ Furina C1 Furina โอ้ ดวงยังไม่แย่นะครับยังดีอยู่ข้าม โอ้ได้โคเล่มาด้วยโอ้ สวยครับสวยสวยสวยนะถือว่าไม่แย่ดวงดีอยู่ครับ นะป่ะขออีกตัวทองเลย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  โอ้โหไม่ทองว่ะ ขอเลขอีกแล้วโลกตันแล้วโลกขอตัวอื่นบ้าง มาหมด ปึ๊บ ไม่มี หมดครับ หมดแล้วเนี่ย <laughs> หมดตัวบอกเลยว่าเทพน้ำนี่เอาหมดตัวแล้วไปเปิดอีกทีก็เจ๊อะไรนะอลิชิโน่ เฮ้ยเราลืมอะไรหรือเปล่าเราต้องเปิดกาชาเกลือก่อนนะครับไล่เกลือเราลืมไง ไล่เกลือก่อน โอ้ <laughs> เอาโดริมาเฉยเราได้คอเล่ด้วยประเด็นคือแบบวัด นะ นี่แลกได้อีกโลนึงโอเค ปึ๊บได้8โลแล้ว ปึ๊บตะกี้เราสุ่มไป2ใช่ไหมก็ประมาณ60โลอ่ะ60 6 62อันนี้ได้50แล้ว ประมาณ62อ่ะ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพชรหมดแล้ว <laughs> ขออย่าหลุดเลยอันนี้อย่าหลุดเลยทองเลยไหมทองเลยไหมโอ้โหไม่ทอง ตันหรือยังคอเล่ไม่รู้เหมือนกัน กดไปครับกดไปกดไปทองเลยไหมไม่ทอง คอเล่อีกแล้วลูกมาบ่อยนะเนี่ย ทองเลยไหมทองเลยไหมทองเลยไหม ไม่ทองโอ้โห <laughs> Furina โอ้โหแสดงว่ารู้ไหมเข้ามาอะไรฮะ เก็บของครับ <laughs> เข้ามาเก็บของรู้เรื่องอะนะ ทองทองหน่อยทองหน่อยโอ้โหไม่ทองแต่อย่างน้อยเราก็ไม่หลุดเลทแล้วหลุดเจ๊จีนก็ไม่เป็นไร ทองทองหน่อยทองหน่อยทองหน่อยมาแล้ว Furina Furina อย่าหลุดเลท Furina Furina เดี๋ยวผมขอ หาเพลง ช่องเราแป๊บนะครับไม่เปิดไม่ได้จังหวะนี้มันต้องลุ้นแล้วล่ะนะ แป๊บหนึ่งนะครับผม มา Furina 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 โอ้โหชาลอต พอละเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ Furina จะได้ไหมเนี่ยหลุดเลทไหม Furina กูกลัวหลุดมากเลยเนี่ยโอ้หลุดที่C1ไปก่อน เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ ทำใจกัน Furina โอ้โหลึกเฮียกูหลุดเลทไหมเนี่ย Furina เดียานไว้นะครับรู้เรื่องอะเพิ่งไม่มีด้วยทำไมเอาพิติ๊กมาให้เนี่ยนะหมดตัว นะครับแสดงถือว่าเราเกลือนะนะฮะเราดวงเราไม่น่าจะหมดแล้วล่ะ เปิดหมดเลยไหม ตะกี้ได้เท่าไหร่อ่ะ ได้ประมาณ3โล เปิดหมดเลยแล้วกันไหนๆก็หมดแล้วนะ ได้55โลนะครับไปอันนี้ในการันตีแล้วเอา C2 ครับ C2 ปึ๊บ ปึ๊บ ทองไม่มีทองเลย มีแต่ม่วงล้วนเนี่ยนะม่วงล้วนๆเลยเนี่ยทองหน่อยไหมไม่ทอง ปึ๊บ ก็เราดวงดีกับพี่นิวแล้วเนาะก็เลยดวงเลยมาตกกับจิ Furina ยาวๆโอ้โห Furina หน่อย Furina หน่อย Furina หน่อย โอ้โหไม่มีละ หมดแล้วครับอันนี้การันตีแล้วนะ หมดแล้วเนี่ยโอ้โหได้อีก30โลได้เท่าไหร่ได้6ปึ๊บได้อีก10โลปึ๊บทองเลยทองเลยทองทอง <laughs> ไม่ทองจ้า นะครับหมด ได้เท่าไหร่เนี่ย มีโลนึง แลกได้2โล ปะทองนะหมดตัว หมดตรุด อันนี้นี่เรามีให้สำรองอยู่นะครับได้เท่าไหร่นะเอาสักหนึ่งกดผิดเอาสัก กดเลขหนึ่งอันหนึ่ง 1,000 ได้ไหม เราก็ไปซื้อการตีแล้วนะดูจากสภาพนะ7ใช่ไหม เฮ้ย6ได้9โลยังไม่ถึงอีกอ่ะอีก100 100 130นะหมดตัวครับนะเอาทุ่มหมดตัวเลย ปึ๊บปึ๊บ ทองทองเลยทองหน่อยทองหน่อย โอ้โห ม่วง โอ้หมดตัวแล้ว ผมหมดตัวของจริงแล้วเนี่ยนะนี่สำรองล้วนเลยเนี่ยนะครับกันแตกอ่ะไม่แลกละนะทองไหนก็ทองละอันนี้การันตีแล้วนะครับปึ๊บนะโอ้โห เปยโต3ตัว โอเคนะฮะ วันนี้ก็เกลือถือว่าเกลือไหมก็เกลือแหละฮะเพราะว่า Furina นี่คือเจ็บปวดมากเลย <laughs> Furina โอ้ Furina นะครับอยู่ไหนน้องนี่ได้แล้วนะครับ 42 ที่แรกมากับ หมดตัวฮะ เปิดเลย พอฮะพอแล้วฮะ <laughs> ได้โดริ C6 มาด้วย ในเนี่ย C6 ไหมอันนี้ก็ C6 เหมือนกันเนี่ยไม่ต่างกันเปิดไปเลย นะครับผมเปิดหมดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปั้นดูอีกทีนึงนะครับไม่ค่อยได้ปั้นเลย ได้ <laughs> ยานมาด้วยโอ้โหรู้เรื่องครับเกลือนะ วันนี้ถือว่าไม่ได้ดวงดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าดวงดีอยู่นิดนึงก็ไม่หลุดเลทรอบนึงอะครับ ถ้าหลุดเลทตะกี้นะไม่ได้ 4-2 หรอกนะ <laughs> โอ้โหวันนี้น้องทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็ให้อภัยได้นะไม่หลุดเลทโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับมาดูความเกลือของผมนิดหน่อยนะ <laughs> ถือว่าไม่ค่อยเกลือเนาะ ถามว่าเกลือมันก็เกลือนะครับ โอเคเจอกันไลฟ์หน้าไม่ใช่ไลฟ์หน้าคลิปหน้ากันนะคลิปนี้ก็ดูความเกลือผมไปก่อนแล้วกันนะครับ ไลฟ์หน้าผมอาจจะกลับมาแบบพังงาดอีกรอบหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเคเจอกันแล้วคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ see you bye จ้าเจอกันครับผม